างบ้านให้กับผู้เสียหายที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย
ครับ
ก็สามารถติดต่อไปได้เช่นเดียวกันนะคะ
สามารถที่จะประสานกันได้เลยนะครับใครอยากที่จะสร้างบ้านส่วนใครที่อยากจะดูแลผิวหน้าคุณผู้ชมครับให้กระจ่างใสดูดีวันนี้คุณอ้อนและก็พี่ใหม่มีมาแนะนำนะครับ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าอ้อนอยู่กับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวย แล้วก็ใสอยู่ตลอดเวลาค่ะเขามีเคล็ดลับอะไรดีๆวันนี้สวัสดีพี่ใหม่สุคนธวาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้มีหนึ่งประโยคอยากมาฝากคุณผู้ชมนะคะว่าแคปชั่นไม่ต้องมีผิวหน้าดีๆ ก็พอแล
นี้
ว่ วันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าใหม่อยากจะมาเชิญชวนคุณผู้ชมทุกคนนะคะกู้หน้าพังโกงอายุแล้วก็บอกลาริ้วรอยค่ะ วันนี้ใหม่มาพร้อมกับอะไรคะใหม่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ค่ะ ภายใต้แบรนด์คุณใหม่ของใหม่สุคนธวาค่ะ ปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้ดีแหละว่าสเปรย์ผมคุณใหม่เนี่ยขายดีมากทุกคนรู้จัก แต่ว่าตอนนี้มีเซรั่มออกมาค่ะ
ค่ะ
สินค้าเนี่ยต้องดีแน่นอน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าใหม่เนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วต้องดีทุกอย่างค่ะ
อืม
ตัวนี้ชื่อว่าคุณใหม่ Brightening and Anti Aging Serum นั่นเองนะคะ อะไรไม่ดีใหม่ไม่ทำอะไรไม่เห็นผลใหม่ไม่ขายค่ะ และวันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเซรั่มตัวนี้เนี่ยใหม่เนี่ยเอาชื่อตัวเองมาการันตีอยู่ข้างหน้า product ค่ะ เพราะว่าอะไรคะเป็นเจ้าของเองค่ะ และใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใครค่ะ
ค่ะ
ทดลองใช้มา 2 ปีเต็มๆ พัฒนาสูตรร่วมกับทีมผู้เชี่ยวชาญด้านสกินแคร์โดยเฉพาะเลยค่ะ และขวดนี้เนี่ยเพื่ออะไรบ้างบอกเลยค่ะ เพิ่มความกระจ่างใสค่ะ รวมทั้งปรับสีผิวของคุณเนี่ยนะคะ ให้มันแลดูสม่ำเสมอมากขึ้นค่ะ เรียบเนียนผิวหน้าจะนุ่มค่ะ ใครก็ตามที่เจอปัญหาผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝ้านะคะ หรือว่ากระหรือว่ารอยดำต่างๆ หรือว่ารอยสิวค่ะ เกิดจากฮอร์โมนหรือว่าอายุกรรมพันธุ์อะไรก็ตามค่ะ วันนี้อยากจะบอกว่าฟังใหม่ให้จบค่ะ เปิดใจให้กับเซรั่มคุณใหม่นะคะ เดี๋ยวผิวของคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ วันนี้ใหม่ตัดสินใจทำเซรั่มแบรนด์คุณใหม่ตัวนี้เพราะว่าอะไรปัญหาผิวหน้าของใหม่ค่ะ ย้อนไปดูรูปเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมานะคะใหม่เนี่ยท้องลูกค่ะ
อืม
ต้องบอกเลยค่ะ ท้องลูกเนี่ยนะคะ คนแรกก็ว่าหน้าหนักแล้ว แต่ว่าคนที่2ค่ะ โอ้โห สิวฮอร์โมนมากระจายเลยค่ะ ทั้งฝ้าทั้งกระหนักมากๆ สิวหายแล้วเหลือรอยดำจุดแดงเต็มไปหมดทั้งหน้าหน้าพังค่ะ สูตรไหนเนี่ยที่มันไม่ดีใหม่แบบโละเลยค่ะ สูตรไหนที่ว่ามันแพ้ใหม่ก็ทิ้งหมดเลยค่ะ เริ่มต้นใหม่ ใหม่เป็นคนที่แพ้ง่าย ๆ มาก ๆเลยค่ะ ผิวหน้าของใหม่นะใหม่บอกเลย แค่หยดเดียวอะถ้ามันจะแพ้คือแพ้หนักมากๆหลังใช้
ค่ะ อืม
2 สัปดาห์ค่ะ ต้องบอกเลยค่ะไอ้เรื่องฝ้าต่างๆ กระต่างๆ หรือว่ารอยดำรอยแดงต่างๆ ที่มันเคยอยู่บนใบหน้าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้มันค่อยๆ แลดูจางลง เดี๋ยวคุณจะเห็นภาพเห็นด้านซ้ายมือไหมคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โฮเหมือนคนละคน
ผิวอะมันจะใสขึ้น ไม่ได้ผ่านฟิลเตอร์หรือผ่านแอปเลยค่ะ
ค่ะ
หลังใช้ 1 เดือนเนี่ยไอ้ฝ้าที่มันเป็นวงใหญ่ มันจะค่อยวงเล็กลงค่ะ กระต่างๆที่เป็นจุดด่างดำมันจะค่อยๆ แลดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ใช้อย่างต่อเนื่อง 2-3 เดือนเนี่ยจะรู้สึกอะไรผิวมันจะแข็งแรงค่ะ ไม่แพ้ง่ายนะคะ ต้องบอกเลยค่ะ แต่งหน้าง่ายขึ้นค่ะ สวยค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเซรั่มตัวนี้ใหม่มาขายความแตกต่างค่ะ รวมทั้งมาขายความจริงค่ะ เพราะอะไรคะใหม่คัดสรรค่ะ เรื่องของสารสกัดอยู่ในขวดนี้ขวดเดียวแล้วค่ะ วันนี้สารสกัดมีอะไรบ้างกับเซรั่มทองขวดนี้ สาหร่ายเรืองแสงสีรุ้งค่ะ อันนี้นำเข้ามาจากฝรั่งเศสค่ะ เก็บด้วยมือนะคุณผู้ชมค่ะไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆ ให้มันแลดูกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ มีสตรอเบอรี่ขาวอันนี้ต้องญี่ปุ่นเท่านั้นค่ะ อยู่ในนี้แล้วค่ะ ช่วยกระตุ้นหรือว่าสร้างคอลลาเจนให้เกิดใหม่แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ มีโสมแดงจากเกาหลีค่ะ ตัวนี้ชะลอริ้วรอยให้ผิวของคุณแลดูอ่อนเยาว์วันนี้จะ test ให้ดูค่ะว่าเนื้อเซรั่มของใหม่ที่ว่ามันดีเนี่ยมันดียังไง นี่เลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ มันเข้มข้นเห็นไหมคะ แต่ว่ามันไม่เหนียวเหนอะค่ะเหนอะหนะค่ะที่สำคัญคือพอเวลาทาไปเสร็จแล้วปุ๊บมันจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันฉ่ำมันนุ่มค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช้ไปเลยค่ะทุกวันเช้าก่อนนอนนะคะ เนื้อเซรั่มอย่างที่บอกไป เข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะหน้ามันจะฟูหน้ามันจะอิ่มน้ำค่ะ1ขวดเนี่ยใช้ได้นานประมาณ 2-3 เดือนค่ะกลิ่นหอมสะอาดและดูผ่อนคลายรีแลกซ์ค่ะ อย่ากู้หน้าพังอย่าโกงอายุนะคะ ต้องนึกถึงเลยค่ะ เซรั่มของคุณใหม่ค่ะ วันนี้ใหม่จัดเซตมาให้แล้วค่ะ เป็นเซตที่เห็นผลค่ะ โทรมาเลยค่ะที่ 021141888 หรือว่า add ไลน์มาได้เลยค่ะที่ @ คุณใหม่ วันนี้ซื้อ 1 แถม 2 ไปเลยค่ะ
โอ้โฮ
3 ขวดคุณจ่ายเพียงแค่ 1,290 ปกติขวดหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 1,990 นะคะ แต่ไม่พอค่ะ เฉพาะ 100 สายแรกที่โทรมาที่ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้ที่ @ คุณใหม่ค่ะ วันนี้ใหม่แถมเพิ่มไปเลยค่ะ เป็นเซรั่มเปิดผิวค่ะ เตรียมผิวก่อนนะคะ ลงเป็นตัวแรกเลยค่ะ ใหม่ผลิตมาเป็นพิเศษเพื่อลูกค้าแบรนด์คุณใหม่ค่ะ วันนี้ตัวนี้ใหม่แถมฟรีไปเลยค่ะ อีก 2 ขวดนะคะเท่ากับว่า
โอ้โฮ
5 ขวดนี้ราคาเต็ม 9,950 คุณไม่ต้องจ่าย คุณจ่ายในราคาน่ารักที่ 1,290 ค่ะ หมายเลข 021141888 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้เลยที่ @ คุณใหม่ ส่งฟรีด้วยค่ะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ รูดบัตรเครดิตก็ได้ จองสิทธิ์ก่อนก็ได้ค่ะ ใช้คุ้มค่ะ หารกับเพื่อนที่ออฟฟิศ คนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนข้างบ้านก็ได้ค่ะ
เอาไปแบ่งกัน
วันนี้คนหลายคนถามว่าเซรั่มแดงอันนี้มันดียังไง เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยค่ะ เมื่อกี้เซรั่มทองก็ว่าดีแล้วนะคะ แต่ว่าเซรั่มแดงเนี่ยพอทาเข้าไปคุณจะยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันแลดูกระชับ ผิวคุณจะฉ่ำจะวาวค่ะ ต้องบอกเลยว่าเซรั่มแดงเนี่ยลงเป็นขั้นตอนแรกจะเห็นผลลัพธ์มากขึ้น ถ้าคุณใช้ 2 ขวดนี้คู่กันค่ะ แดงก่อนนะ แล้วค่อยตามมาที่ขวดทอง ผลลัพธ์ชัดเจนถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ เซรั่มแดงบอกเลยค่ะ สารสกัดตัวนี้มีอะไรบ้าง มีสาหร่ายสีแดงค่ะ จากฝรั่งเศสตัวนี้ปรับผิวให้คุณเนี่ยแลดูกระจ่างใสขึ้นฝ้าต่างๆกระต่างๆ มันจะแลดูจางลง มีต้นเลือดมังกรค่ะ อันนี้มาจากสเปนเลยค่ะ รอยดำรอยแดงต่างๆ ที่คุณมีเนี่ยมันจะค่อยๆจางลงค่ะ ที่สำคัญมะกอกป่าค่ะ เมดิเตอร์เรเนียนตัวนี้บำรุงฟื้นฟูและปรับสภาพผิวอ่ะให้ผิวของคุณเนี่ยมันดูนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้น โทรมาเลย โอ้โห ตายแล้วอะโทรมาเลยค่ะ เหลือไม่กี่เซตแล้วค่ะ ที่ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ ที่ @คุณใหม่ วันนี้อยากให้ดูผลลัพธ์จากคนใกล้ตัวค่ะ ที่ทดลองใช้มาแล้ว
ค่ะ
สามีค่ะ คุณต้น คนนี้เนี่ยนะคะ ไม่ทาครีมกันแดดเลยค่ะ ฝ้าปื้นกระเยอะทั้งฮอร์โมน ทั้งกรรมพันธุ์ทั้งอายุค่ะ เปลี่ยนหน้าได้เลยค่ะ เขาใช้อย่างต่อเนื่อง ใช้เซรั่มของภรรยาหน้าใสดูกระจ่างขึ้น คุณอุ๋ยค่ะ อายุ 45 ค่ะ โดนความร้อนจากเตาต่างๆนะคะ มีฝ้ามีกระเป็นปื้นๆ หลังใช้เซรั่มคุณใหม่บอกเลยค่ะ และดูกระจ่างใสขึ้นถ้าใช้อย่างต่อเนื่องเห็นไหมคะ ผิวเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ ที่ @ คุณใหม่ใหม่ย้ำนะ 2 ปีเต็มๆกับการที่ใหม่ได้ทดลองสูตร ที่ได้พัฒนาสูตร ดีแล้วและดีอีก และทำให้มันรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงผิว ทั้งเซตเนี้ยราคาเต็ม 9,950 แต่ว่าวันนี้จ่ายเพียง 1,290 ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรูดบัตรเครดิตได้และจองสิทธิ์ก่อนได้ และทุกการสั่งซื้อค่ะคุณผู้ชมและแบรนด์คุณใหม่ค่ะ มีส่วนช่วยคนไทยค่ะ ใหม่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ไปบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง กับทางมูลนิธิรามาธิบดีสามารถอนุโมทนาได้ค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ ถ้าคุณโทรมาที่ 02 114 1888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ @ คุณใหม่กับ 1290 นี้เนี่ยทั้งหมดนี้ 5 ขวดนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยหมดเซตนี้แล้วคุณจะรักผิวค่ะ
โปรโมชั่นดีๆแบบนี้คุ้มมากนะคะขอบคุณพี่ใหม่มากๆค่ะคุณผู้ชมรีบสั่งเลยนะคะจะโทรหรือว่า
ขอบคุณค่ะ
add ไลน์ก็ได้ค่ะ
โปรโมชั่นดีมากเลยนะครับขอบคุณคุณอ้อนแล้วก็คุณใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมคนไหนสนใจรีบสั่งกันได้เลยครับ
ค่ะแล้วเราจะปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยรายการคุยลุยเคลียร์นะคะที่จะชวนไปติดตามในช่วงเวลา 6 โมงเย็นวันนี้ จุดเริ่มต้นจากความรักค่ะเกิดเป็นความคลั่งแล้วนำไปสู่ความรุนแรงเพื่อสังเวยผีพนันติดตามได้ในรายการคุยลุยเคลียร์ 6 โมงเย็นวันนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ส่วนวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ